รวม 4 อันดับแท็บเล็ตราคาประหยัดที่สเปคดีคุ้มค่าน่าใช้งานในงบไม่เกิน 3,000 บาท แท็บเล็ตแต่ละรุ่นที่เอามาแนะนำก็จะเป็นแท็บเล็ตราคาประหยัดจากหลายๆแบรนด์ ในเรื่องของสเปคต้องบอกว่าโดดเด่นมากๆเมื่อเทียบกับราคาค่าตัว บางรุ่นอาจจะไม่ได้มีจุดเด่นในเรื่องของสเปคแรงมากมายอะไร แต่ก็เป็นแท็บเล็ตจากแบรนด์ดัง บางรุ่นก็อาจสเปคมาให้ค่อนข้างแน่น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอ ในเรื่องของแบตเตอรี่ การรองรับซิมการ์ดอะไรต่างๆ หรือบางรุ่นก็มีขนาดหน้าจอใหญ่มากๆ เมื่อเทียบกับราคาค่าตัว ราคาเริ่มต้นของแท็บเล็ตที่เอามาแนะนำในวันนี้จะอยู่ที่ 2,300 บาท แท็บเล็ตรุ่นแรกหรือว่าอันดับที่ 4 ของวันนี้ก็จะเป็น Huawei matepad T10 Wi-Fi ราคาปกติอาจจะเกิน 3,000 บาทขึ้นมาค่อนข้างเยอะ แต่ตอนนี้ก็มีร้านที่เอามาลดราคาเหลือแค่ 3,000 กว่าบาท ซึ่งก็เกิน 3,000 บาทขึ้นมานิดเดียว สำหรับใครที่งบถึงก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากๆเลย ส่วนคนที่งบไม่ถึงก็ไม่ต้องเสียใจยังมีรุ่นอื่นที่ราคาถูกกว่า สเปคในเบื้องต้นของรุ่นนี้จะมากับหน้าจอ IPS LCD ขนาด 9.7 นิ้วบนความละเอียด 1280 x 800 พิกเซล ระบบปฏิบัติการก็จะเป็น Android 11 ในส่วนของ CPU ก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างแรงอย่าง Kirin 710A ความเร็ว 2.0 GHz ให้แรมมาค่อนข้างน้อยแค่2 กิกหน่วยความจำภายใน 32 กิกสามารถเพิ่ม micro SD card ได้ กล้องหลัง 8 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล มีระบบสแกนใบหน้าไม่มีระบบสแกนลายนิ้วมือ รองรับการใช้งาน Wi-Fi 5 GHz มีลำโพงคู่มาให้ใช้งาน รุ่นที่เอามาแนะนำจะไม่สามารถใส่ซิมการ์ดได้ใช้งานเฉพาะแค่ Wi-Fi แบตเตอรี่ของรุ่นนี้จะมีความจุ 5,100 มิลลิแอมป์ไม่รองรับระบบชาร์จเร็ว พอร์ตชาร์จจะเป็นแบบ USB Type C มีน้ำหนัก 450 กรัม และมีราคา 3,290 บาท อาจจะเกิน 3,000 บาทขึ้นมาค่อนข้างเยอะสำหรับบางคน แต่สำหรับบางคนก็ไม่ได้ถือว่าเยอะมากมายอะไร ในเรื่องของสเปคภายในต้องบอกว่ารุ่นนี้ค่อนข้างจะดีกว่ารุ่นอื่นพอสมควร ขนาดหน้าจอใหญ่เกือบ 10 นิ้ว มีลำโพงคู่ พอร์ตชาร์จเป็นแบบ USB Type C มี CPU ที่แรงมากๆถ้าเทียบกับรุ่นอื่น และอีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือเป็นแท็บเล็ตของแบรนด์ดังอย่างหัวเว่ยสำหรับความลื่นไหลในการใช้งานทั่วไป รุ่นนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างจะดีมากๆ ในส่วนของการเล่นเกมด้วย CPU และ GPU ที่ค่อนข้างแรง ก็ถือว่าเล่นเกมที่มีกราฟิกกลางๆ ได้ค่อนข้างดี แต่เนื่องจากแรมที่ให้มาน้อยมากๆแค่2กิกถึงแรมจะไม่เกี่ยวกับความแรงก็จริง แต่ในการเล่นเกมที่มีกราฟิกก็ค่อนข้างจะกินแรมเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแรมแค่2กิกที่ใส่มาอาจจะไม่เพียงพอสำหรับการเล่นเกม ในส่วนของเกมที่มีกราฟิกกลางๆ อย่างพวก Free Fire ROV ในบางช่วงในบางจังหวะอาจจะมีความหน่วง หรือถ้าเล่นนานๆ ก็อาจจะเด้งออกจากเกมไปเลยเนื่องจากแรมไม่พอนั่นเอง แต่ในส่วนของความลื่นไหลในการใช้งานทั่วไปก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีกว่ารุ่นอื่น เนื่องจากมี CPU ที่แรงกว่านั่นเอง โดยรวมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มค่ากับราคามากๆ ใครที่ซื้อทันต้องบอกว่าโชคดีมากๆเลย อันดับที่ 3 Teclast หรือว่า Teclast p80T ก็เป็นแท็บเล็ตรุ่นใหม่ที่ให้สเปคภายในมาค่อนข้างดี หน้าจอไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ตัวเครื่องเล็กน้ำหนักเบาพกพาสะดวก โดยจะมาพร้อมกับหน้าจอ IPS LCD ขนาด 8 นิ้ว ความละเอียดของหน้าจอจะอยู่ที่ 800 คูณ 1280 พิกเซล ระบบปฏิบัติการก็จะมากับ Android 11 CPU ก็จะเป็น Allwinner A133 RAM 3 GB หน่วยความจำภายใน 32 GB สามารถเพิ่ม Micro SD card ได้ กล้องหลัง 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 300,000 พิกเซล หรือว่า 0.3 ล้านพิกเซล ให้ลำโพงมาแค่ตัวเดียว รองรับการใช้งาน Wi-Fi 5 GHz โดยที่รุ่นนี้จะไม่สามารถใส่ซิมการ์ดได้ใช้งานได้เฉพาะแค่ Wi-Fi แบตเตอรี่จะมีความจุ 4,000 มิลลิแอมป์พอร์ตชาร์จจะเป็นแบบ USB Type C ไม่รองรับระบบชาร์จเร็ว สำหรับน้ำหนักจะอยู่ที่ 310 กรัม ราคาค่าตัวของแท็บเล็ตรุ่นนี้จะอยู่ที่ 2,399 บาท ในบางร้านที่ลดราคาหรือว่าซื้อตามช่วงโปรโมชั่นก็จะได้ในราคาประมาณ 2,207 บาท ใครที่อยากได้แท็บเล็ตสักรุ่นไปใช้งานต้องการรุ่นที่มีราคาถูกมากๆ หน้าจอ 8 นิ้วไม่เล็กและไม่ใหญ่เกินไป เน้นการพกพาสะดวก เน้นการใช้งานทั่วไปเป็นหลัก ไม่เน้นการเล่นเกม จะเล่นได้เฉพาะเกมที่มีกราฟิกต่ำๆ อย่างเช่นเกมปลูกผัก เกมเก็บเหรียญ เกมวิ่งอะไรต่างๆ สำหรับสเปคทุกอย่างที่ให้มาก็ถือว่าค่อนข้างจะดีมากๆ เมื่อเทียบกับราคา 2,000 กว่าบาท เป็นรุ่นที่มีแบรนด์ มีความน่าเชื่อถือคุณภาพดี และราคาถูกที่สุดในท้องตลาดณตอนนี้เลย คนที่อยากได้แท็บเล็ตไปให้เด็กหรือว่าผู้สูงอายุใช้งาน ถ้าทำตกทำหล่นทำพังหรือว่าทำหายอะไรขึ้นมา ก็ไม่ได้มีความเสียหายเยอะมากมายอะไร ถ้าชอบในจุดเด่นของรุ่นนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุ้มค่าและน่าสนใจมากๆ อันดับที่ 2 Allducube smile 1 ก็เป็นแท็บเล็ตอีกหนึ่งรุ่นที่ให้สเปคภายในมาค่อนข้างดี ถ้าดูเผินๆอาจจะคิดว่าไม่ได้มีจุดไหนที่โดดเด่นมากมายอะไร แต่ในเรื่องของสเปคยิบย่อยต่างๆ ในรายละเอียดต่างๆ รุ่นนี้ถือว่าค่อนข้างจะมีจุดเด่นที่แตกต่างกว่ารุ่นอื่น โดยจะมาพร้อมกับหน้าจอ IPS LCD ขนาด 8 นิ้ว ความละเอียดของหน้าจอก็คือ HD หรือว่า 1280 x 800 พิกเซล ระบบปฏิบัติการก็จะเป็น Android 11 สำหรับ CPU ก็จะมากับ Unisoc T130 RAM 3 GB หน่วยความจำภายใน 32 GB สามารถเพิ่ม Micro SD card ได้ กล้องหลังความละเอียด 5 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 2 ล้านพิกเซล รองรับการใช้งาน Wi-Fi 5 GHz ที่เป็นจุดเด่นก็คือสามารถใส่ซิมการ์ดได้และรองรับ 4G มีลำโพงคู่มาให้ใช้งาน แบตเตอรี่ความจุ 4,000 มิลลิแอมป์ไม่รองรับระบบชาร์จเร็ว พอร์ตชาร์จจะเป็นแบบ USB Type C น้ำหนักของตัวเครื่องจะอยู่ที่ 320 กรัม และมีราคา 3,096 บาท จะเหมาะกับคนที่อยากได้แท็บเล็ตสักรุ่นไปใช้งานต้องการรุ่นที่หน้าจอไม่ใหญ่เกินไป เน้นการพกพาสะดวก มีลำโพงคู่ มีราคาที่ค่อนข้างถูกใช้งานทั่วไปได้ดี ไม่เน้นการเล่นเกม และที่เป็นจุดเด่นกว่ารุ่นอื่นก็คือใส่ซิมการ์ดได้รองรับ 4G ถ้าชอบในจุดเด่นของรุ่นนี้ หรือว่าชอบในการดีไซน์ของรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุ้มค่ามากๆเมื่อเทียบกับราคาค่าตัว อันดับที่ 1 หรือว่ารุ่นสุดท้ายของวันนี้ก็จะเป็น Teclast หรือว่า Teclast P25T ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีสเปคภายในค่อนข้างดี มีความคุ้มค่าที่เห็นได้ชัดเจน โดยจะเปิดตัวออกมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ถึง 10.1 นิ้ว บนความละเอียด HD พาเนลหน้าจอจะเป็นแบบ IPS LCD ระบบปฏิบัติการจะเป็นเวอร์ชันใหม่อย่าง Android 12 CPU Allwinner A133 RAM 3 GB ให้หน่วยความจำภายในมาเยอะมากๆถึง 64 GB แถมยังสามารถเพิ่ม Micro SD card ได้ กล้องหลัง 5 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 2 ล้านพิกเซล มีลำโพงคู่แบบสเตอริโอ รองรับการใช้งาน Wi-Fi 5 GHz ไม่สามารถใส่ซิมการ์ดได้ แบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์ไม่รองรับระบบชาร์จเร็ว พอร์ตชาร์จจะเป็นแบบใหม่ก็คือ USB Type C และมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะถึง 543 กรัม ราคาก็คือ 2,819 บาท บางร้านจะขายรุ่นนี้ในราคาถูกมากๆแค่ 2,600 บาท สเปคภายในที่ให้มาก็ถือว่าค่อนข้างดีและมีจุดขายเฉพาะตัว ใครที่อยากได้แท็บเล็ตราคาถูก มีหน้าจอใหญ่ที่สุดในราคาไม่เกิน 3,000 บาท แถมยังมีหน่วยความจำภายในเยอะกว่ารุ่นอื่น Android เป็นเวอร์ชันใหม่ มีการออกแบบดีไซน์ที่ค่อนข้างดี ใช้งานทั่วไปได้ แต่ไม่เหมาะกับการเล่นเกม จะเล่นได้เฉพาะเกมที่มีกราฟิกต่ำๆ อย่างเช่นเกมปลูกผัก เกมเก็บเหรียญ เกมวิ่งอะไรต่างๆ ที่ไม่ได้กินกราฟิกเยอะมากมายอะไร ใครที่ใช้แท็บเล็ตแค่ดู YouTube อ่านข่าววิดีโอคอลหรือใช้งานทั่วไป รุ่นนี้ก็จะเหมาะมากๆเลย ใครที่สนใจแท็บเล็ตรุ่นไหนที่เอามาแนะนำตามห้างตามร้านหรือตามศูนย์บริการ อาจจะไม่มีขายหรือว่าหาซื้อยากหน่อย ใครที่อยากได้หรือว่าสนใจ ก็สามารถสั่งซื้อผ่าน Shopee ออนไลน์ได้ ถ้ากลัวจะโดนโกง กลัวจะโดนหลอก หรือกลัวจะไม่ได้ของแท้ เพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัยของทุกคนผมก็ไปหารวบรวม ลิงก์ของร้านค้าที่เชื่อถือได้และขายของแท้มาแปะไว้ที่ใต้คลิป ใครที่สนใจอยากได้ของแท้แน่นอน ก็สามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆและก็ท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ ถ้าชอบหรือว่าถูกใจอยากสนับสนุนก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยก็แล้วกัน